สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ วันนี้จะพามาดูจอห์นเดียร์ 5050D นะคะจอห์นเดียร์ 5050D เดิมๆนะคะ อันนี้เดิมๆทั้งคัน ให้ลูกค้าดูสภาพเดิมๆของเขาก่อนจอห์นเดียร์ 5050D นะคะ ราคา 480,000 บาทนะคะ ราคา 480,000 บาท วันนี้เรามีลดพิเศษกัน 30,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ ใครสนใจก็โทรถามดูได้นะคะจอห์นเดียร์ 5050D จ้ะราคา 480,000 บาท ลดพิเศษเหลือ 450,000 บาทค่ะ ยางก็ดีทั้ง 4 เส้นอยู่นะคะ เดิมๆนะคะ บังโคลนสวยไม่มียุบนะคะ ฝากระโปรงก็สวยนะคะ ค่ะท่านใดสนใจมองหาจอห์นเดียร์นะคะ 5050D ก็โทรสอบถามได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ 081 320 1227 ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ ใครสนใจจอห์นเดียร์สวยนะคะจอห์นเดียร์คันนี้สวย ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะคะ ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ 081 320 1227 นะคะจอห์นเดียร์ 5050D ค่ะ